เขย่าเขย่าเขย่า
ก็นี่ก็ตายเลยอยู่บ้าน เลี้ยงเนี่ยเออ หอยหอยโคนมัน
อุ้ยมีอีหลีเห็นบ่สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ หนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านมื้อนี้เราสิมา อ่าพิสูจน์ว่า รังมดแดงแบบใดที่ว่ามันมีมีไข่บ่มีไข่ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็สิไปหาอุปกรณ์ก่อนครับเดี๋ยวไปตัดไม้ก่อนครับสักครู่กลับมา นี่ครับได้แล้วครับ ได้ไม้มาแล้วก็อุปกรณ์เรามีหวด <laughs> แล้วก็จะมีคุใส่น้ำครับ เราสิไปแหย่ไข่มดแดงว่าหางมันจะเป็น หางใดเป็นตามี
ใส่จักหน่อย
นี่ตรงนี้นี่ครับตรงนี้ มันจะมีไข่ไหม
ใส่
ไป
ย่าง
เรียบร้อย
แคบ เสร็จละ
อ่าได้แล้วเนี่ย อาวุธ
กระดาษมันแบบไม่ถึง
เอานี่ลองก็ได้นี่ นะเอามาพิสูจน์ครับว่าหางใดสิมีครับ หางใดสิมีไข่ ล่าเล่นกับของสูง อ่าครับลักษณะหาง เพิ่นบอกว่าแหย่หางสูงๆก่อนครับหางนั้นโอกาสมี โอกาสมีบ่ครับนี่ หางนั้นโอกาส ลักษณะหางถ้ามันมีไข่ ลักษณะหางมันถ้ามีไข่ครับ ผู้เฒ่าเพิ่นสิว่ามันมันสิกองงาสิกองๆลงแล้วก็สิมีเยื่อขาวๆ อ่า แบบนี้ครับ หางเก่าๆก็สิมี มีอ่า มีใบไม้เก่าๆแหน่ครับ โอกาสมี ถ้าหางแบบนี้ครับมันร้างครับ บ่ค่อยมีละ มันสิเป็นหางเก่าๆเยื่อขาวก็สิเริ่มขาดๆออก นี่แบบนี้โอกาสมีสูงครับเพราะว่าหางมันสิกองๆมันสิหนักๆหางนั้นก็สิมีอยู่ แต่ใกล้ๆกัน ใกล้ๆกันพุ่นบ่แน่ใจสิมีบ่ อ่าเราสิเบิ่งหน้าหางสูงๆก่อน ลองเบิ่งครับ อู้นางพุ่น โอกาสมีหางนี่ สูงจักหน่อย
งามอยู่
อ่าครับเห็นบ่ครับ เขย่าเขย่าเขย่า
ก็นี่ก็ตายเลยอยู่บ้าน เลี้ยงเนี่ยเออ มองมองโคนมันน่ะมอง
อุ้ยมีอีหลีเห็นบ่อ่ามีอีหลีครับ
เป็น เน่าเน่าเงือกเลย
มีอีหลีครับ แมนครับแมน เออ
ทำยาก
มีมีไข่แล้วก็มีแม่เป้งน้ำแสดงว่า มีครับ หางนี้โอกาสมีหน่อยเพราะว่าเป็นหางใหม่ หางใหม่ๆมันบ่ค่อยมี โอกาสบ่เอาครับมันบ่กอง หางสิใบไม้เขียวๆโอกาสมีสิน้อย ถ้ามีเอ่อ ใบไม้ อ่าแห้งๆนี่โอกาสมีสูง อ่าซะ อ่า หางนี้ครับพิสูจน์ก็ได้นี่ใบเขียวๆหางบ่กอง
ขยับเข้าไปอันหอยนะ ข้างหลัง
หางนี้บ่มีครับหางใหม่
เดี๋ยวเอาทางย้อนๆจากนั้นบ่ต้องแย่มันออกมันบ่มี
พิสูจน์ครับ นี่หางมี เป็นยอดตรงเตียงเลย
มันเป็นไข่ผักจริงๆเด้อแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีปะ
เป็นไข่ผัก
มีไข่แน่อยู่เห็นปะมีไข่น้ำอยู่
มันเป็นไข่ผักมันจะไข่ผักหลาย
มี
เออมันจะกัดเต้น
มีมีครับแต่เป็นไข่ผากที่เริ่มเป็นแม่เปี้ยงแล้ว
เคาะออก เคาะออกจังไปอันนั้นอีก
นี่นี่ได้ไข่ผาก หางนี่เป็น หาง ค่อนข้างสิไหม้ครับโอกาส โอกาสมีไข่น้อยหางนี่ อ่าเขาก็สิ เหยาะๆเบิ่งซื่อๆครับเพราะว่า เขาเขาฮู้แนวทางว่า เออหางใหม่ๆแบบนี้โอกาสมีไข่ค่อนข้างจะน้อย เขาเบิ่งครับ แม่นบ่ อุ้ยมีแต่ไข่ผากครับ พอมีอยู่ครับ แต่ยังบ่หลาย หางนี้ครับหางนี้โอกาสมีไข่สูง เพราะว่าเป็นหางเก่าแล้วก็มีพวก นี่ครับหางเก่าๆครับแบบนี้ มืดๆจังหน่อยหางเก่า โอกาสมีไข่สูงครับเพราะมันเป็นเหยื่อเก่าๆละถือว่า สร้าง ลูกสร้างหลานไว้ละโอกาสมีสูง แป๊ว ปรากฏว่าบ่เป็นตามทฤษฎีครับ หางนี้ หางนี้มีแต่มดดำ บ่มีไข่ครับหางนี้ มีตัวดำๆบ่มีไข่ บ่มีครับหางนี้บ่มี เออมีน้อยๆแต่มีมีแน่น้อยๆบ่มีหลาย เป็นจั่งใดมื้อนี้ นี่สรุปผลงานครับ ได้น้อยเดียวครับ <laughs> ได้นิดเดียว ได้อยู่ถ้วยน้อยถ้วยกาไก่มีไข่แน่บ่มีไข่แน่ครับตามทฤษฎีก็ มันก็บ่เป๊ะเท่าใด อ่าโอเค เอาละ อ่าสรุปครับ สรุปหางมดแดงหางแบบใดมันอ่ามีไข่บ่มีไข่ครับ สรุปผลงานก็คือหางที่มันนี่ นี่มันมีไข่ครับเอามันบ่เบิด จะเหลือไข่อยู่ หางที่มี ใบใบไม้เหลืองๆน้ำใบเก่า ใบไม้เก่าเหลืองๆแล้วก็ใบใหม่ๆครับ หางแบบนี้สิมีไข่ แล้วก็ งางามันสิกองมันมันหนักไข่มันครับ ส่วนหางบ่มีก็คือมันสิเป็นหางเก่าๆนี่มันห่างแล้ว ใบไม้ แห้งเบิดเนี่ยมันบ่มี อ่าแล้วก็เป็นหาง ใบไม้สดเบิด แล้วก็บ่ย่อนครับ เออมันเป็นเยื่อขาวกระลากมันมีครับสรุปแล้ว มีครับอ่าโอเคคลิปนี้ครับ คนสอนว่าผู้เฒ่ามันสอนว่า จังไรหางจังมดแดงแบบใดมันค่อยสิมีไข่ สรุปก็คือหางที่ กึ่งเก่ากึ่งใหม่มีใบไม้แห้งน้ำมีใบไม้สดน้ำแล้วก็ ยอดอ่อนโตนอ่ามันหนักไข่มันครับ เออมันก็มีเยื่อหลายๆขาวลากขาวาน้ำ โอเคครับคลิปนี้ก็จบได้แค่นี้ครับขอบคุณครับ